ใครที่ชื่นชอบนะฮะการเต้นลีลาศนะครับหรือว่าสนใจอยากจะเรียนนะฮะต้องไม่พลาดครับกิจกรรมนี้จากสวททนะครับสมาคมนักวิทยุและโทรทัศน์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับหรือสวททนะครับเปิดรับสมัครผู้ที่สนใจเรียนเต้นลีลาศกับอาจารย์ถวิล ปานศรีครับนี่ฮะท่านเป็นผู้สอนเต้นลีลาศที่มีประสบการณ์มากกว่านะฮะ40 ปีนะครับในกิจกรรมที่ชื่อว่า CHA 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 @ สวททโดยที่จะมีการสอนเต้นลีลาศครับหลากหลายจังหวะเลยนะครับตอนนี้ก็มีการเปิดรับสมัครแล้วตั้งแต่วันนี้จนถึง 20 พฤศจิกายนนะครับสมัครได้นะฮะทาง LINE ID ครับ 064 686 2497 หรือสอบถามนะครับข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะที่โทรศัพท์ครับ 092 156 9545 ราคาค่าสมัครครับบุคคลทั่วไป 400 บาทต่อ 1 ท่าน และสำหรับสมาชิกสวททครับราคาพิเศษ 350 บาทต่อ 1 ท่านงานนี้ฮะเครื่องดื่มและอาหารว่างฟรีอีกด้วยครับ
คุณผู้ชมคะกิจกรรมนี้นะคะจะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 30 พฤศจิกายน 2567 นี้นะคะตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาณห้องประชุมอยู่วิทยาสวททซอยอารีค่ะย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะเปิดรับสมัครแล้วตั้งแต่วันนี้ถึง 20 พฤศจิกายน 2567 สมัครได้ทาง LINE ID ก็คือ 064 686 2497 สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะโทรไปได้เลยค่ะ 092 156 9545 ต้องรีบสมัครเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่ารับจำนวนจำกัดค่ะ